สวัสดีครับท่านผู้ชม คนเราครับรักกันชอบกันก็ต้องหมั้นกันไว้ก่อน ไม่มีเงินพอจะไปหมั้นทำยังไงครับ คนหัวหมอวันที่เลยเสนอเรื่องผ่อนหมั้นเชิญรับชมครับ
ว่าไงไอ้ลูกเขยจอมกระล่อน สัญญามั่นที่ทำไว้กับข้าเนี่ยนะห้าแสนครั้งแรกจ่ายมาห้าหมื่นเหลือสี่แสนห้าเมื่อไหร่จะจ่ายวะ
โธ่ใจเย็นๆนี่พ่อเดี๋ยวผมมีผมจ่ายให้เลย
พูดอย่างนี้มาบ่อยแล้ว กูได้ยินมาสี่ห้าเดือนแล้วเนี่ยได้ลูกสาวกูไปเนี่ยฮะ
โอ้ยแล้วพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะพ่ออย่าไปยอมมันนะมันอ่ะเห็นของของหนูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย
เองยอมแต่ข้าไม่ยอมเดี๋ยวไปเจอที่ศาล
โอ้โหจะเชื่อตามที่คนหัวหมอพูดได้ไหมเนี่ย
เบี้ยวเหรอ ทำสัญญาซื้อลูกสาวเข้าไปแล้วไม่จ่ายจะเบี้ยวหรือเปล่าวะ
โอ้ยสัญญาอะไรพ่อมันไม่มีความหมายหรอก
แหมไอ้นี่คิดว่าทำหัวหมอเดี๋ยวปี
พ่อพ่อเก้าอี้
มันหัก
สัญญามั่นทำกันไว้เนี่ยมันต้องจ่ายเว้ย จะมาเบี้ยวได้ไงซื้อลูกสาวเข้าไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้เบี้ยว
แน่จะมาเบี้ยวจะมาเบี้ยวใช่ไหมไอ้นี้ไปถามอาจารย์เลยไหม
โอ้ไปเลย
ไป
เป็นไงเรื่องอะไรเรื่องอะไรกัน
เหลือตั้งสี่แสนกว่าไม่จ่ายได้ไง
โอ้เรื่องเสียกว่าแล้วอ้าว
อาจารย์ครับ เรื่องมันเป็น
เรื่องเป็นไงเรื่องเป็นไง
นี่เรื่องเป็นครับอาจารย์การทำสัญญากันเนี่ยถ้าใครผิดสัญญาไม่จ่ายถือว่ามีความผิดใช่ไหมครับ
อุ้ย
ผิดสิครับฟ้องได้เลยครับ
นั่นเห็นไหมโดนตีมา
โอ้ยพ่อเต้นเก่ง
แหม
สวยมาก
เต้นเก่งมากแก่แล้วยังเก่งอยู่เลย เฮ้ย
ตายไปเลย
นี่ ที่ว่าผิดสัญญานี่สัญญาเรื่องอะไรเนี่ย
สัญญามั่นครับอาจารย์
โอ้มันหนูเหรอ
หนูค่ะ
อ๋อ มันหนูอ๋อนี่ลูกสาวเอาแล้วหนูมันหรือยัง
ลูกสาว ลูกสาว
โอ้ยมันเลยเอาแหวนไปเลย มันไปเลยนี่ตกลงว่า เราเป็นลูกเขย
ครับ
เป็นมันลูกสาวไว้แต่ยัง
แต่ง
แต่งไปแล้วสี่เดือนแล้ว
อ๋อ สี่เดือนแล้วแล้วเป็นไง
ครับ ก็ผ่อนมาห้าหมื่นแล้วยังเหลืออีกสี่แสนห้า
ก็ดีอะค่ะ
อ๋อค้างของมั่น
ครับ
ครับยังไม่จ่าย
สี่แสนห้าโอ้โหนี่พูดถึงเรื่องคนแต่งงานกันบางคนนี่คบกันใจร้อนนะเนี่ย
ยังไงครับ
ใจร้อนเคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
คบกับผู้ชายได้ห้าหกเดือน
อ่า
แต่งงานเลยแม่ถามบอกเออลูกทำไมไม่ดูใจกันนานๆก่อนแล้วค่อยแต่งแล้วลูก
อ่า
ลูกบอกโอ้ดูไม่ไหวแล้วแม่
ทำไม
หนูท้องสี่เดือนครึ่งแล้ว
โอ้โห
ตายดูไม่ไหว
โอ้
โอ้แต่ดูยังไม่ท้องนะดูยังไม่ท้องนะ
ดูไม่ไหว
อุ้ย
ยัง
เออก็ยังชั่วหน่อยนี่พูดให้ฟัง
ครับ
เรื่องของมันเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้ชายเขาให้ผู้หญิงเอาไว้
ครับ
เป็นหลักประกันการแต่งงาน
อ่า
ของมันต้องให้กันสดๆนะเอาแหวนเอาเงินสดให้เลย
อ่า
ถ้าทำสัญญงสัญญากันบอกว่าจะมาให้ที่หลังแต่งแล้วจะให้
อืม
ใช้ไม่ได้นะ
อ้าว อย่างนี้ก็เสียลูกสาวฟรีสิครับ
เอ้าไม่ฟรีต่างคนต่างได้ซึ่งกันและกัน
อ้าว
โอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำใจนะครับถ้าทำสัญญามั่นกันไว้ ว่าจะให้ของมั่นทีหลัง ฟาวเลยนะ ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่เป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าใครจะมามั่นเรานะครับต้องเอามาสดๆนะครับแหวนต้องแหวนแท้ๆเงินต้องเงินสดๆอย่าทำสัญญากันไว้นะครับถ้าทำสัญญากันไว้ว่าจะให้ภายหลังถ้าแต่งไปแล้วต่อมาเขาไม่ให้ฟ้องร้องเรียกของมันไม่ได้เลยนะครับ